มีเคล็ดลับมาบอก ไก่ไม่ลืมเดือย เมื่อตัดแต่งเดือย คือความเชื่อที่สืบต่อกันมา โดยอ.ชัย ไผ่ตัน จะมาเล่าเรื่องราว ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก ที่คลุกคลีกับคนเฒ่าคนแก่ การตัดเดือยแต่งเดือย มีคำโบราณบอกกล่าวเอาไว้ว่าการตัดเดือยไก่ แล้วเจ้าของเดือย นะลืมเดือย ทำยังไงดี นะครับ เวลาเราไป ซ้อมข้างหลัง ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช้เดือย ลืมเดือย นะครับวันนี้ผมจะมาบอกเล่า วิธีการ ตัดแต่งเดือยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคือความเชื่อนะครับ การตัดแต่งเดือยนะครับ ตัดในรูปในปากฉลาม หันทิศทางมาทางก้อย เล็งลงไปนะฮะให้เล็งไปทางก้อยนะครับ ตัดเอาไว้ การตัดนี่ใช้เทียนกับเลื่อย ตัดเด็ก นะครับใช้คู่กันเลยนะฮะ ทาบเลยแล้วก็ตัด mark เอาเมจิ mark เลยนะฮะวัดความยาว นะว่าจะยาวเท่าไหร่ให้เท่ากันสองข้างนะครับ พอตัดเสร็จ นะครับตัดเสร็จเลือดมันจะไม่ออกนะครับ เวลาตัดเดือยพร้อมกับเทียนไขทาบติดกันก็เดือยนะฮะ ไม่มีเลือดเลยนะฮะเราเลื่อยไปนะเลื่อยไปเรื่อยๆ นะฮะ พอเสร็จ มันก็ไม่มีเลือดสาเหตุที่ไม่มีเลือดเพราะว่า เทียนไข นะครับลงไปปิดช่องปากเลื่อยนะฮะฟันเลื่อยนี่จะติดเทียนไขเวลาถูไปถูมานะครับ ก็ตัด ส่วนแต่ง เดือยออกเลือดจะไม่ออก นะครับ เมื่อทำเสร็จก็ใช้ปูนแดงป้าย นะครับใช้ปูนแดงป้าย นะครับที่ปลายเดือยป้ายไว้เลยนะครับ สองข้างเลย พอป้ายเสร็จ เดือยที่เหลือบางคนเดือยที่ตัดมานะฮะที่มีอยู่นะฮะ บางคนก็นี่ตัดแล้วนะฮะ บางคนก็เอาไป เก็บเอาไว้เดือยที่สวยนะฮะเก็บเอาไว้ก็ ไปขางไฟนะฮะไปขางไฟ นะครับขางไฟ อ่อนๆนะครับ ขางเรื่อยๆนะครับให้มันแห้งแห้งแล้วเก็บไว้นาน นานนะฮะนานมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปขางไฟนะฮะเดือยที่เราเก็บเอาไว้เดือยสวยๆนะฮะ ก็จะสลายไปตามกาลเวลา ได้เหมือนกันนะครับ แล้วทำไมถึงว่า เมื่อตัดเดือยแล้วทำไมไม่ลืมเดือย เคล็ดลับคนโบราณบอกว่าเวลาตัดเสร็จ นะครับ ก็เอาเดือยนั่นนะให้เขาดูในมือเราก่อนนะครับใส่ฝ่ามือแล้วให้เขาจ้องมองดู ก่อนแล้วก็ ไปใกล้ๆปากเขาแล้วเขาจะจิกกลืนกินเองนะฮะ จิกกลืนลงกระเพาะเองอัตโนมัติเลย เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากนะครับ ไก่จะกลืนลงไปเขารู้ว่าเดือยเขาโดนตัดออกมานี่เขาจะเก็บเดือยแล้วเขาจะไม่ลืมเดือยเพราะเดือยอยู่ในกระเพาะเขาเขารู้นะฮะว่าเดือยอยู่ในกระเพาะ อันนี้คือความเชื่อนะฮะแล้วผมก็เชื่อด้วยนะที่ผ่านมานะครับ ครับผมก็ลองผิดลองถูกสมัยก่อนนะครับก็ตัดแต่งเดือยแล้วก็ทิ้งเลยฮะทิ้งแล้วเวลาไปซ้อมดูข้างหลังนะไม่ใช้เดือยเลยฮะ ลืมเดือยเลยนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ที่ผมเชื่อตรงว่า คนแก่คนเฒ่าคนแก่สอนว่าไอ้นายเอ้ยเวลาตัดเดือยน่ะ เอาเดือยให้มันมองอยู่ฝ่ามือแล้วให้มันกิน มันจะได้จำ นะครับหลังจากวันนั้นผมมีไก่กี่ตัวกี่ตัวตัดปุ๊บแล้วผมก็ให้เขานะอยู่ฝ่ามือให้เขามองก่อนนะครับมองแล้วก็ เอาปากมาคาบแล้วก็กิน กลืนลงไปเลยนะฮะกลืนไป พอถึงเวลาเราไปซ้อมดูนะฮะใช้เดือยเหมือนเดิม มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะครับที่ผมผ่านมา ที่เคยเจอกับตัวเองนะครับมันคือความเชื่อเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับเวลาเราตัดแต่งเดือยก็ใช้เทียนไขนะคู่กับใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับก็ ทาบลงไปนะฮะก่อนจะเลื่อยก็อาจจะเอาเทียนไขนะลูบๆฟันเลื่อยก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ทาบเลยตัดจนเสร็จนะครับก็ลองทำดูนะครับเลือดไม่ออกนะครับแล้วอย่าลืมให้ไก่กินเดือยไปด้วยนะครับรับรองว่าไก่ไม่ลืมเดือยแน่นอนครับ ลองไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับจากผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ไผ่ตันพลังช้างสร้างไก่และสร้างคน 0868689736 0611063708 ทั้งโทรและ ID Line เป็นที่หนึ่งของยาเลี้ยงไก่ชนการันตีโดยอ.ชัย ไผ่ตัน